สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในแปลงสวนลำไยนะครับ ของพี่บัวลอยนะครับ สวัสดีพี่บัวลอยด้วยครับ
ดีค่ะ
พี่บัวลอยครับ แปลงนี้ แปลงนี้เนี่ยลำไยกี่เดือนแล้วครับลาดสารมา
ประมาณเข้าสี่เดือนแล้วมั้งเนี่ยพระราช สี่พฤษภา
อ๋อ
สี่พฤษภา
กำลังเข้าสี่เดือนนะครับกำลังเข้าสี่เดือน โอ้โห เท่าที่ดูนี้นะครับ ถือว่าติดติดดกติดดีมากเลยเนาะวันนี้ก็ ทีมงานเรานะครับมากันหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ทั้งคุณลาตรีนะครับ คุณจิรวัฒน์ด้วยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผลิตภัณฑ์เรานะก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โห หลายท่านเลยคุณลวงนะครับพี่กนกวันนะครับ
สิงอยู่ในต้นลำไย
พี่สานะฮะก็ เห็นบอกว่า ใช้ใช้แปลงนี้ก็ใช้ต่อเนื่องมาสี่ปีแล้วด้วยกันใช่ไหมฮะแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มีการบำรุงเนาะมีการบำรุงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ เห็นบอกว่าใช้บำรุงดอกด้วย
ใช่
พอทำสารเสร็จก็คือชักนำดอกมาแล้วก็
ใช่บำรุงดอก
บำรุงเลยใช่ไหมครับบำรุงให้ยืดยาวเลยครับ
อ่าบำรุงเลย ใช่ดูช่อเขาเนี่ยยาวเป็นศอก
ดูช่อนะครับ เป็นศอกนะครับ ช่อยาวเป็นศอกเลยนะครับ
ดอกอายเลย
ใบเขียวนะครับ ช่อยาวเป็นศอก ถือว่าติดดีไหมครับอย่างนี้
ก็ใช้ได้
ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ
ใช่ใช้ได้
มันดีไหมครับ ถ้าถ้าการช่อใหญ่อย่างนี้
ดีมันจะเลี้ยงลูกได้เต็มที่ใช่
เลี้ยงลูกได้ดีเนาะส่งน้ำส่งอาหารไปส่งปุ๋ยไปเลี้ยงลูกให้โต
ใช่ ค่ะค่ะ
ได้เสมอกันได้ดีนะครับครับ
ช่อเขาใหญ่
ถ้าอยาก ถ้าอยากได้ลำไยเยอะๆเนาะ
ค่ะ
แต่ละแปลงอยากได้ลำไยเยอะๆน้ำหนักดีๆนะผลผลิตเยอะๆต้องเอาไว้เยอะๆด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่จะไว้เยอะได้ ก็ต้องมีความสมบูรณ์เนาะตั้งแต่เริ่มต้นก็คืออย่างน้อยเนี่ย
สะสมอาหารมันจะ
ใบใหญ่เนาะ
มันจะอวบก้านมันจะอวบ
โรงครัวใหญ่นะครับ ใบใหญ่เขียวเข้มเนาะกก็จะส่งผลให้ทำดอกเนี่ยก็ก้านช่อใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ ดูนะครับด้านบนนะครับ
สวยงาม สวยงาม
ดูสิคะทางนี้ก็เป็น
อืม
สดชื่นสดชื่น
ศอกค่ะ เป็นศอกเลย
ดกขนาดนี้ใบก็มีความเ
ครับ
เขียวสด
ขียวเข้มแล้วก็มันวาวแล้วพี่นอนสดชื่นอ่ะ
ครับ ครับ
ทั้งลูกทั้งดอกเลยทั้งใบ
ทั้งลูกทั้งก้านทั้ง
อืม
ทั้งใบเลยโอ้โห
ช่อทั้งใบ
ทุกอย่างอ่ะใบ
ทั้งลูก
มันไม่เฉาใบ
ใบ
เออ
มันเขียว
เขียวเข้ม
ใบไม่เฉาอ่ะแล้ว
สด
ใบเขียวเข้มมาก
ใบมันนิ่มมากอ่ะ ใบกลางไปเนี่ยนิ่มมากเลย
เป็นไงบ้างครับ พี่ลอยประทับใจยังไงบ้าง
ก็ประทับใจนะ
ก็เหมือนทุกปีเนาะ
ใช่
ถ้าถามนิดนึงเอ่อ
จิตใจก็มีแรง จิตใจก็มี
ลำไยจะเข้าสี่เดือนอย่างนี้เนี่ย ปกติทั่วไปเนี่ย ผิวผิวลูกขนาดเนี้ย มันจะเขียวสดอย่างนี้ไหมโดยทั่วไปที่ใช้อย่างอื่น
มันมันก็จะไม่เขียวมันจะออกแดงแดง
ออกเหลืองๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่สิ มันจะไม่สด
จะไม่เขียวสดเขียวอ่อนเขียวสดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะไม่เขียวสดก้านก็จะไม่สดสดไม่สดชื่นไม่ใบก็จะ
อืม
ใบจะเหลืองแดง
ไม่ค่อยสวย
ใบมันจะ
ครับ
ใบเหลือง
ถ้าไม่ได้ใช้มันจะสลดเนาะตามที่เราเห็นแปลงทั่วไปอะนะ
ครับใช่ใช่ ใบห้อยสลด
เออ
ครับอาเปียบครับเป็นไงบ้างครับ
อืม
วันนี้
ลูกสวยมากค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
การช่อสมบูรณ์เนาะ
การช่อสมบูรณ์ใบก็เขียวสดชื่นเลยค่ะ
ใบใหญ่มากนะลง
ใบใหญ่มาก
อืม
ครัวใหญ่มากนะอย่างนี้ลูกโตแน่นอน
แล้วใบใบนิ่มเลยนะ ใบนิ่มด้วย
ค่ะ ใบมีความยืดหยุ่นเนาะ
อืมยืดหยุ่นนิ่ม
อืม
ทีนี้คอยเอาแต่ไม้ค้ำอย่างเดียว
โอ้ ใหญ่ โอ้
อ๋อ
อ่า
ต้องใช้ไม้ครับ
ประเด็นคือตอนเนี้ยที่
ใช้ใช้ไม้อย่างเดียว
ที่เหนื่อยเหนื่อยอยู่เนี่ยก็คือ
ใช่
ค้ำไม่หยุดไม่หย่อน
ต้องหาไม้อย่างเดียว
เออเห็นบอกว่าล่าสุดซื้อมาห้าหมื่นก็
หมดไปแล้วไม้ห้าหมื่นขนหายลิบ
ขนเข้าสวนหายแวบไป
โอ้ไม้
ใช่ต้น
เลย
ไม้ท
หนึ่งก็เกือบเป็นพันพันอ่ะค่าไม้อ่ะต้นละเกือบเป็นพันอ่ะ
โอ้โห นะก็คือ
ดูอย่างต้นใหญ่กี่ต้นเข้าไป
ทุกอย่างดีหมดเลยเนาะ My Process มีนิดเดียวก็คือเปลืองไม้ค้ำนะครับพี่น้อง
ไม้จะเยอะ
จะเปลืองไม้ค้ำนิดนึงเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะขอให้ได้ลำไยคุณภาพนะครับ
ใช่ เนี่ยช่อใหญ่เงี้ยเราต้อง ทุกช่อเลยเนี่ย ใช่ ถ้าเราเห็นเหมือนว่ามันออกมาดีอ่ะเราก็ไม่เหนื่อย เราทำเราก็มีกำลังใจ
มีความสุขนะมีกำลังใจ
ใช่เราจะไม่เหนื่อย เราทำเรามองเห็นแล้วมันก็หายเหนื่อยเองอ่ะ
อืม
โอ้สุดยอดเลย
มันจะประมาณนั้น
นะอยากให้พี่น้องชาวสวนลำไยทุกท่านเนี่ยมีโมเมนต์เหมือนพี่บัวลอยเรานะครับก็คือเข้าสวนแล้วไม่เหนื่อยเข้าสวนแล้วมีความสุขนะฮะ
ไม่ใช่
พี่บัวลอยนะประสบความสำเร็จในการทำสวนอย่างนี้นะพวกเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับ พี เอส เค เราก็มีความสุขไปด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับพี่บัวลอยมากๆเลยนะครับที่ให้พวกเราเนาะทีมงาน พี เค นะเข้ามาติดตามกัน ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับใช้แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ ของคุณลาตรีเลยทีเดียวนะครับคุณลาตรีก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเข้าติดตาม
ใช่ค่ะ
สวนสมาชิกตลอดเลยนะครับบางครั้งนี่มาลากสายช่วยด้วยนะ <laughs> ว่า
เดี๋ยวเพอๆปีหน้าจะ
ช่วย
แซว
ให้มาช่วยลาดสาร
ช่วยช่วยฉีดด้วยนะคะช่วยฉีดด้วย
จะให้มาช่วยลาดสารด้วยปีหน้า
เออ ช่วยลาสารเนาะเออ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
บ๊ายบาย